นี่นะคะ สำหรับพริกและก็ฟักทองที่ป้าปลูกไว้ในนี้เนาะพร้อมที่จะย้ายไปปลูกในที่จุดต่างๆแล้วนะคะ ป้าจะพาไปดูพื้นที่ที่ป้าจะปรับปรุงเพื่อที่จะลำเลียงต้นพริกและก็ต้น ฟักทองที่งอกแล้วนี่นะคะ ป้าจะเอาไป จัดวางไว้เป็นจุดๆๆๆค่ะนี่ค่ะงอกดีไหมคะก็นี่ก็คือพริกนะคะ นี่คือฟักทอง นี่คือผักชีค่ะ ในกระสอบเดียวกันนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นที่ที่ชื้นหลังห้องน้ำนะคะ ป้าก็จะปลูกวางไว้อย่างนี้เลย พอถึงกำหนดที่เราจะขยายเขา ออกห่างจากกัน เราก็ต้องจัดเตรียมพื้นที่ใช่ไหมคะ ทีนี้ป้าก็ได้มาดูพื้นที่แล้ว แล้วก็จัดเตรียมที่จะ แยกขยายของเขาแต่ละจุดแต่ละจุดอย่างเช่น กระสอบนี้ป้าก็จะวางตรงนี้นะคะ เพื่อความห่างของเขาสัก ระยะหนึ่งนะคะเราก็จะทำค้างให้เขาตรงนี้ป้าก็จะวางตรงนี้เนาะ เพื่อความห่าง เวลาฟักทองเขาขึ้นค้าง เขาก็จะได้ห่างกันประมาณสักประมาณนี้ค่ะ ประมาณไม่ถึงวานะคะ ไม่ถึงวาแล้วก็ทีนี้ป้า วันนี้ป้าได้มาขุดขมิ้นออกจากพื้นที่ค่ะ ตื่นเต้นมากขมิ้นนี่ก็ประมาณสัก ประมาณ7 เดือนนะคะ จริงๆแล้วขมิ้น6 เดือนเขาก็เก็บกู้ได้เนาะทีนี้ป้าก็ถอนต้นเขาออกเพื่อที่จะปรับพื้นที่ปลูกเอามาวางเนี่ยค่ะเรียงให้เป็นแถวแล้วเราจะได้ดูแลง่าย ๆนะคะ สำหรับต้นขมิ้นวันนี้นะคะ พออายุเกินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์มากๆ มือป้าก็จะดำๆหน่อยเนาะพอโกยขมิ้นออกมา <laughs> นี่ค่ะดูดูดูเขางอกหน่อพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ เกินอายุค่ะ เกินอายุนี่ ขุดออกมานี่ค่ะ หลุมเขา ป้าก็จะถอนออกไปเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ต่อไปนั่นเองนะคะ ดูซิตรงนี้มีอีกไหมโอ้ยังมีหลงอยู่อีกค่ะนี่ หลงอยู่เยอะเลยแล้วก็ได้หลายหลุมเลยนะคะ เนี่ย จะไปขยายพันธุ์ที่บ้านน้องสาวเขาทำบ้านสมุนไพร ทำหลังคลอด นะคะ ป้าเขาจะไปไว้ทำปลูกเอาไว้เป็นสวนสมุนไพรเลยค่ะ ตรงนี้ ได้พันธุ์โดยที่เราไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ อันนี้ป้าก็เอาหัวมาจากบ้านน้องนั่นแหละค่ะเขาทำแล้วเขาก็ เราก็เอาหัวมาหัวหนึ่งแล้วเราก็มาฝังไว้โอ้ยิ่งคุยยิ่งเจอ โอ้โหดกมากเลยค่ะ ยิ่งคุยยิ่งเจอ ต้องเอาจอบมาคุยออก แล้วเราค่อยมาปรับพื้นที่ใหม่โหเยอะมากเลยค่ะ ขมิ้นที่เราปลูกเองกับมือ เรารู้แล้วว่าอย่าให้เกิน7 เดือน ถ้าเกิน7 เดือนเขาจะงอกหนอแบบนี้ ป้าก็จะเอาแค่ประมาณ6 เดือนป้าก็จะเก็บกู้สำหรับต้นมะเขือ ป้าก็จะปลูกไว้เป็นจุดๆแบบนี้เช่นกันค่ะแล้วป้าก็จะเอาต้นพริกมาวางไว้ตรงนี้ เป็นแถวให้เป็นตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังป้าก็จะไปปรับพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะเราจะได้เดินดูง่ายๆ ด้านหลังป้าก็จะปลูกอย่างอื่นนั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็นใบพะพึงนะคะ กระถางพะพึง อันนี้เป็น มันเทศนี่มันเทศญี่ปุ่นเอามาปลูกไว้เช่นกันดูพับพลึงค่ะ โหอันนี้ก็เอามาจากบ้านน้องสาวเหมือนกันค่ะ เขารีโนเวทบ้านใหม่นะคะ ป้าก็เอามาปลูกไว้ในกระถาง เขาขุดเพื่อที่จะปรับพื้นที่เช่นกันค่ะโอ้ยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้พับพลึงอีกหนึ่งต้นเพื่อที่จะไปไว้ทำหลังคลอดนะคะ หลังคลอดเขาจะใช้ส่วนของพับพลึงด้วยนะคะ เอาไปไว้อบเตาถ่านเนาะสำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยให้กำลังใจป้าและก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะระยะหลังๆนี่ป้าก็มัวแต่ยุ่งๆงานนี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยมีแต่ความสุขความสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ